สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GOTJI 2018 นำทุกท่านไปที่สนามเอติฮัดสเตเดียมนะครับ ชมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ ดาร์บี้แมตช์ของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อ 11 ตัวจริงของ เจ้าถิ่นก่อนนะครับแมนซิตี้ผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์สันนะครับแผงหลังแบงซองคอมพานีโอตาเมนดี้ไควอลเกอร์ดานิโลตรงกลางครับเฟร์นันดินโญดาวิดซิลบารินเซอร์ลิงลีรอยซาเน่จอยมาเลสและหน้าเป้าเป็นซิโอคุณไอเกโรส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดเคอาแผงหลัง ลุคชอสมอลลิงลินเดอร์เลิฟแอสซิยังตรงกลางวัดมุนยามาติสพอปอกบาอลิซิสซันเชส แอนโทนีมาเซียลเฟรดและหน้าเป้าเป็น มาคัสแรชฟอร์ดนะครับ วันนี้หน้าเป้าไม่ใช่โรเมโลลูกากูนะครับครับเกมเริ่ม 90 นาทีดูว่า ศึกแห่งศักดิ์ศรีใครจะเก็บ 3 แต้ม ได้ก่อนนะครับในยกแรก อาเกโรเปิดใสมาก็ ไปฝ่าวครับทางด้าน เดวิดซิลบา จังหวะการเข้าบอลช้ากว่าครับ เดเคอาเปิดขึ้นมา แต่เมนดี้เก็บได้ดานิโลมีอเล็กซิสมาแต่ฟาวครับ ดาวิดซิลบา มีมาติสมาซับ ซิลบาให้ไม่ถึงครับ มาติส เฟรด วางยาวมาด้านซ้ายมาบอล ทางด้านวอลเกอร์เก็บได้แล้วครับเมนดี้ให้มาเอาเป็นดานิโลนะครับ ดานิโลให้มาซาเน่ ไหลติดสมอลลิงนะครับแล้วหวดออกไป ฤดูกาลที่แล้วนี่ เกมที่2ทีมนี้เจอกันนะครับ โดยเฉพาะนัดที่2เนี่ย ที่นี่แหละครับ เกมนั้นเนี่ยถ้าแมนซิตี้ชนะแมนยูได้พวกเขาก็จะฉลองแชมป์ที่สนามแห่งนี้แต่ปรากฏว่า แพ้นะครับ แพ้แมนยูไป2-3ทั้งที่นำก่อน 2-0 นะครับ บอลอยู่ที่โอตาเมนดี้เฟร์นันโญ ซิลบา วอลเกอร์ออกมาเซอร์ลิง วิซิลบา เซอร์ลิง เซอร์ลิงคืนมาเสียว่าครับมาติส ดานิโล ครับบอลโอ้อาเกโรไม่ล้ำหน้าครับโอ้โห1-0โอ้แมนซิตี้ขึ้นนำนะครับ โอ้โห จะว่าไปนี่น่าจะเป็น จังหวะยิงครั้งแรกในเกมนี้ครับโอกาสแรกของอาเกโรครับ โอ้แล้วเป็นประตูครับ ไปดูกันอีกครั้งนะครับ บอลยาว อ๋อไม่ใช่บอลยาวบอลต่อบอลนี่แหละครับ ซาเน่ให้อาเกโรครับ โอ้เป็นอีกเกมที่ แมนยู โดนนำก่อนนะต้องดูว่าจะกลับมาได้อีกหรือเปล่าครับ2เกมก่อนหน้านี้เนี่ยเกมที่ไปเยือนยูเวนตุสและไปเยือนบอร์นมัธนี่ โดนนำก่อนแต่สุดท้ายกลับมาได้นะครับด้วยสกอร์2-1เกมนี้ แมนซิตี้นำก่อนครับ ว่า แมนซิตี้ ตอนนี้อยู่ เป็นจ่าฝูงนะครับในตารางนะครับ ส่วนแมนยูอยู่ที่8นะครับ แต้มห่างกัน9คะแนนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแมนซิตี้ที่เคาะบอลไปมานะครับซาเน่ให้ เซลกุนอาเกโร มีสมอลลิงมาอาเกโรโดนตักแล้วสมอลลิงหวดออกไป แต่เดโลเก็บได้ เฟร์นันโญ เปิดได้อูมาเลสได้ด้วยมาเลสคืนกับซาเน่ บอลออกข้างเป็นลูกเตะมุมของแมนซิตี้ครับบอล น่าจะโดนพอปอกบาอ้าว ใบเหลืองซะงั้นครับน่าจะจังหวะ ช้าครับของเฟร็ด ครับน่าจะเข้าไม่โดนบอลครับ เฟร์นันโญล้มไป ลูกเตะมุมของแมนซิตี้โดยดาวิดซิลบา เปิด เฮียชกออกมา มาคัส แรชฟอร์ด แรชฟอร์ด หาบอลขึ้นไปมีซิลบามาแรชฟอร์ดยังได้ครับซิลบา ติดแดนิโล ไอมาที่ซาเน่ อาเกโรไหลทะลุช่องมาซาเน่โอ้ซาเน่ได้ครับขึ้นแดนิโลแล้วโอ้โหแต่ให้ซาเน่แต่ บอลแรงครับแม่ ซาเน่เล่นไม่ได้ มาถึงตรงนี้นี่โอ้แมนยูแทบจะ ไม่ได้ลุยใส่แมนซิตี้เลยนะครับซาเน่ให้มาสเตอร์ลิงโอ้โห2-0โอ้ประตู นี้ต้องบอกว่า ต้องชม จังหวะจ่ายจริงๆครับโอ้โหแล้วราฮิมสเตอร์ลิงครับยิงเข้าไปครับ โอ้ เพิ่งจะต่อสัญญา กับแมน ซิตี้นะครับ ราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ย ต่อสัญญาไปอีก ถึงปี 2023 แล้วดูจังหวะนี้ครับ โอ้โหสเตอร์ลิง เรียกว่า เอาลงหนึ่งจังหวะแล้วยิงเลยครับ แล้วครับ แมนยูตามหลังถึง2ประตู ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ตามหลังแบบนี้นะครับ2ประตูเอาสปอร์ลิงมา ติดอาเกโร ให้ที่เยียดมาเลสมาแต่ลูกนี้ไปเข้ามือ DKR ครับ บอลไม่แรงและทิศทางก็ไปตรงตัว DKR ด้วย โอ้ สนใจครับ ที่ผ่านมานี่แมนยูโดนนำ แค่ประตูเดียวนะครับฤดูกาลนี้แล้วก็ comeback กลับมาได้เกมนี้ตามหลังถึง2ประตูต้องดูว่ากลับมาได้หรือเปล่าครับ อีกทั้ง ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย comeback กลับได้นะครับ โดนนำ 2-0 แล้วกลับมาชนะ 3-2 นี่ เฟร์นันโยขึ้นกลับไปโอตาเมนดี้ เอาแล้วเฟส เกือบจะเล่นต่อได้ครับ โอตาเมนดี้ ซาเน่ ดานิโลให้มาเลสดานิโล เปิดไปติดอเล็กซิส ดานิโลให้ซาเน่เบิ้ลมามาเลสบอลยังไม่ออกมาเลสเปิดมาโดนเคลียร์ออกไปแถว2เฟร์นันโยให้มาที่ดานิโลมาเลสขึ้นกลับไปเฟร์นันโย วิซิลบาอัดแล้ว จังหวะ เกือบจะถึงมาเลสครับโดนเคลียร์ออกไปก่อนแล้วจบครึ่งแรก แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่2-0ครับช่วงนี้เราพักกันครู่ครับ ชมครึ่งหลังกันต่อครับศึก แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับ แมนซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครึ่งแรกเจ้าถิ่นนำ2-0นะครับ มาเรส ให้มาที่เฟร์นันดินโญ โอตาเมนดี้ ซาเน่ ไหลมาติดสมอลลี่ครับสมอลลี่เคลียร์ออกไป อาซิซันเชส ลูกากู โดนแย่ลบชอให้มาเฟร็ดเอาลงติดคอมพานีครับแมนซิตี้จะสวนลีรอยซาเน่ ไหลทะลุช่องอาเกโรไม่ล้ำข้างหน้ามีเซอร์ลิงแต่อาเกโรยิงเองครับโอ้โหแต่ บอลบุดเสาสองออกไปครับโอ้โห คือเซอร์ลิงรออยู่ตรงนั้นแต่ว่า อาเกโรเลือกที่จะยิงเองครับ ดูครับ จับหนี คือเป็นจังหวะที่ผู้เล่นของแมนยู2คนนั้นมา บีบ หรือว่ากดดันใส่ทางด้านอาเกโร่ครับทำให้อาจจะต้อง รีบยิงนะครับ อาทิตย์ซานเชสยิงซ้ายครับไปเข้ามือเอเดอร์สัน แฟนโย บอลอยู่ที่เดวิดซิลบาไหลต่ออาเกโร่ เดวิดซิลบาดีสายไม่ล้ำครับเซอร์ลิงเอาลงเซอร์ลิงยิงติดบล็อกแอสซี่ยังครับ เป็นลูกเตะมุมของแมนซิตี้ ครับจังหวะ มาบล็อกได้สักก่อนครับ เจ้าตัวก็เหมือนจะเสียได้แล้วครับอินเซอร์ลิงลูกเตะมุมของแมนซิตี้โดยดาวิดซิลบา เปิดมาโดนถกออกไปแถว2เป็นคลายวอลเกอร์ซัดไกลครับโอ้โห เดเคอาร์ซูเปอร์เซฟครับ ยังได้ลุยต่อครับแมนซิตี้ โอ้ แมนยู ลุยไม่ขึ้นเลยครับ มาถึงตรงนี้คอมพานี เซอร์ลิง ให้ไปคลายวอลเกอร์ไหลแอสซียังถึงก่อนครับ เคลียร์ทิ้งออกไป หวนมาต้าครับลงไปแทนเฟร็ดครับ ฮวนมาต้าเองก็ เกมที่ไปเยือนยูเว่ในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับที่ทำให้ แมนยูกลับมาได้ครับ แถมมี ทำประตูได้ด้วยครับฮวนมาต้าอ้าว มาต้าลงมาแล้วไปทำฟาวล์ โอ้ไม่เจอบอลครับ ซิลบา เปิด <laughs> อย่างได้ยอดเฟรนันโย ดันเดโล เฟรนันโยไหลให้มาเลส <laughs> จังหวะสุดท้ายมายิงไม่ได้ครับ ดันเดโลเปิดไปติดมาเซียลครับโอ้โหแมนยู คือรับอย่างเดียวครับตอนนี้โอ้โหแมนซิตี้นี่ บุกเพลินจริงๆครับมาเรสให้ซาเน่ ไปติดทางด้าน ครับ ส่วนนี้สมอลลิงยังดักได้ทันนะครับครับ แมนซิตี้มาใหม่ ซาเน่ ติดลุกชอครับถึงจะไปที่ดีเคือ อาทิตย์ซานเชสไปได้อเล็กซิสซานเชส มีมาเรสมา บอลยังไม่ออกลูกชอได้เปิดมาแล้วได้โคกโอ้โหเปิดตรงตัวครับลูกโมงของนางฮวนมาต้าครับ ครับ ช่วงของแมนยูลุยมาบ้างลูกนี้ลึกไปถึงเอเดอร์สันครับ คือถ้าแมนยู ได้ประตูตีไข่แตกมาในตอนนี้ถือว่ายังมีโอกาสลุ้น แบ่งแต้มได้อยู่นะครับในเวลาที่เหลือเนี่ย แต่ถ้าเสียลูกที่3แทบจะจบครับ ดาวิดซิลบาไหลมาที่อาเกโร ติดทางด้านลินเดเลิฟครับลินเดเลิฟ วางยาวมาลูกากู นี่แต่ว่าเป็นตัวสำรองนะครับโรเมโลลูกากู มาเลสออกครับแล้วเอาอินคลายกุดูกันลงไปครับทางด้านแมนซิตี้ ซินเชนโก้ครับลงไปแทนดาวิดซิลบาส่วนแมนยูเอา วาเลนเซียลงไปแทนแอสซิยังนะครับ อ้าว แมนยูได้ฟรีคิกครับเล่นเร็วลูกากูโอ้โหเสียของครับ คือจ่ายให้ทั้งที่มาเซียลยังไม่พร้อมที่จะเล่นนะครับ เอเดอร์สันเปิดขึ้นมา มาเซียลให้มาลูกากูโดน กอมปานีดักได้ครับโอตาเมนดี้ กุโดกันให้ดานิโลกุโดกัน ซาเน่เบิ้ลคืนดานิโล ซาเน่ กุโดกัน ให้ที่ซาเน่ซาเน่ไปได้ครับซาเน่ให้ที่อินคายกุโดกันล้มลงไปครับ ได้ฟาวล์ครับทางด้านแมนซิตี้น่าจะเป็นฟรีคิกนอกเขตครับแล้วโอ้โห ปอกบาโดนใบเหลืองครับ โอ้โห ดีที่มันเป็นนอกเขตนะครับ ปอกบา เล่นไม่โดนบอลเลยครับ ฟรีคิก ติดกำแพง เฟนโย ไปไม่ได้ครับติดมาติส ไปครับมาติส ไปได้ครับมาติสให้มาวาเลนเซีย โดนดักโดยเฟร์นันดินโญออกข้างเป็นลูกทุ่มของแมนยู ต้องเร่งเครื่องนะครับแมนยูมาติสวางยาวมาลูกากู ตัวสุดท้ายโอตาเมนดี้เคลียร์ออกไปครับ มาติส ติดเฟร์นันดินโญหาแล้วครับแมนซิตี้จะสวนแล้วครับสเตอร์ลิง ให้ทะลุมาอาเกโร เลือกยิง 3-0 โอ้โห โอ้จังหวะโต้กลับของแมนซิตี้ต้องบอกว่าเด็ดขาดจริงๆครับ อาเกโรทำคนเดียว2ประตูมีโอกาสลุ้นแฮตทริกครับในเวลาที่เหลือน้อยนิดนี้นะครับ แต่น่าจะการันตี3แต้มให้กับแมนซิตี้แล้วครับเกมนี้โอ้โห ดูภาพช้าอีกหนึ่งครั้งครับ จังหวะที่ เสียบอลจากตรงกลางสนามครับ โอ้โหให้แม่นมากครับ คือผู้เล่นอยู่ของแมนยูอยู่ตรงนั้นเนี่ยโอ้โหไม่มีตัวประกบอาเกโร่เลยครับแล้วอาเกโร่หลุดแบบนี้นี่ ไม่เหลือครับ โอ้โห3-0ครับ โอ้เกมนี้ คือแมนซิตี้สถิติที่เล่นในบ้านตัวเองฤดูกาลนี้นะครับ ต้องบอกว่าเฉลี่ยนัดละ4ประตูนะครับ นัดนี้มา3ครับซาเน่เกือบหลุดขึ้นไปครับ แล้วจบเกมครับ ก็เป็นแมนซิตี้ครับเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้3-0ครับ โอ้โหฟอร์มร้อนแรงจริงๆครับแมนซิตี้ต้องดูว่า ในคืนวันอาทิตย์นี้นะครับแมนซิตี้จะเก็บ3แต้มได้หรือเปล่าครับหรือจะเป็นแมนยูที่ จะเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับวันอาทิตย์นี้ ติดตามกันนะครับ เกมจะเริ่มในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมครับผมต้องลาไปก่อนนะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ